ซึมเศร้ากับความรู้สึกไร้ค่า ทุกคนเคยเป็นกันไหมคะ รู้สึกกันไหม โดยเฉพาะในที่ทำงานยกตัวอย่างเลยนะ เวลาที่เราได้รับมอบหมายงานกลุ่มเคยเป็นไหม ไม่ว่าจะเป็นตอนเรียนหรือปัจจุบันนี่แหละที่ทำงานอยู่อะค่ะ คือมันจะเป็นงานกลุ่มที่เราจะต้องทำร่วมกับคนอื่นอีกหลายๆคนนะคะ แล้วเวลาที่เราได้รับมอบหมายอะเราก็จะไปทำถูกไหมคะ แล้วก็ทุกคนก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุด เวลาที่เราเอาไปนำเสนอนะคะ ดูเหมือนว่าของทุกคนในกลุ่มเราเนี่ยดีมากเลย ได้รับคำชมเชย ได้รับการสานต่อต่อยอด ยกเว้นของเรา ยกเว้นของตัวเอง ทำให้เรารู้สึกผิดหวัง รู้สึกเสียใจ แล้วก็รู้สึกว่ามันไร้ค่าตลอดเลย ทำไมตัวเราถึงไม่มีความสามารถ ตัวเราทำไมถึงไร้ค่าขนาดนี้ ทำไมรู้สึกผลงานที่ออกมามันไม่ค่อยดีนะคะ แล้วทำไมดูเหมือนแบบทุกคนในกลุ่มต่างขยันขันแข็งที่จะทำของตัวเอง แต่ไม่ได้มาสนใจที่จะคอยสอบถามเอ่ออะไรเกี่ยวกับเราเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเคยเป็นเนาะทุกคนน่าจะเคยเป็นเลยรู้สึกว่าทุกครั้งที่มีโปรเจกต์โครงการ เราดูเหมือนจะเป็นคนท้ายๆที่ได้รับคำถามนั้น แล้วก็ได้รับเอ่อมอบหมายงานที่แบบไม่ได้สำคัญไม่ได้แบบจะต่อยอดอะไรได้ หรือจะได้โบนัสหรือจะได้ตำแหน่งที่มันเลื่อนขึ้นได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ คิดว่าทุกคนก็คงจะเป็น แต่อันเนี้ยพี่จะบอกว่าความรู้สึกไร้ค่าเนี้ยมันก็มีทั้งดีและเสียนะ ข้อเสียก็คือมันจะทำให้เราจมดิ่งดำดิ่งแล้วคอยคิดซ้ำแล้วซ้ำอีก และจากการที่เราเสียใจอ่ะมันก็อาจจะกลายเป็นภาวะซึมเศร้านำไปสู่โรคได้เช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่แก้ไข แต่ข้อดีก็คือเวลาที่เรารู้สึกไร้ค่าแบบนี้ค่ะ แทนที่เราจะมาโทษตัวเองใช่ไหม เราก็จะต้องพัฒนาตัวเองนะ ต้องถามว่า เอ๊ะ ทำไมในกลุ่มเขาถึงทำงานแล้วแบบมีประสิทธิภาพ ทำไมหัวหน้าถึงชมเชยเขาถึงต่อยอดให้เขา เขาทำยังไงนะคะ เราก็ต้องพยายามที่จะไปถามไปสังเกตนะคะ หรือถ้าสนิทกันเราก็ให้เขาเนี่ยมาช่วยเหลือเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เป็นการที่เรายอมรับว่าเราอาจจะมีความสามารถแค่นี้ แต่เรายินดีที่จะพัฒนาฝีมือพัฒนาความสามารถของเราในอนาคต เพราะในวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะเก่งขึ้นดีขึ้น แล้วก็ได้รับคำชมเชย แล้วก็ได้รับการต่อยอดของผลงานเราที่ยอดเยี่ยมและดีมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือข้อดีนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดหัวใจนะคะ ติดตามพี่ด้วยนะ พี่ยังคงเป็นกำลังใจให้ทุกคน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ